มันมันก็เป็นจังบุญศีลกินทานเราอยู่แต่จังตาหมอนัดไปผ่าก็บ่ได้ผ่าคือกัน
เออเว้าเรื่อง เรื่องยาเรื่องผ่าเรื่องคือจั่งว่า มีอาการตาเนาะ
เออหมอตานี่เป็นก่อนสี่สามสี่ปีมาแล้ว ตานั่น
อันนั้นละ
มันก็มันเป็นไม้หยอกนี่เขาฟันหัวนี่เห็นบ่นี่
อืม
ปุ่น
ไม่ได้เขาว่าเขาฟันหัว
โอ้
เอาน้องชายฟัน
อุ้ย
อืม
มันจั่งใดคือ
คัดเลือดตั้งหกคนยังคอยอยู่เนี่ย
จั่งใดคือฟัน
โอ้ยว่าเพิ่นมักสาวเอา เอาเอาปานไปเห็นหนังต้องแอก
อืม
โอ้ยมักใสแล้วมันว่ามา
ตอนนั้นอายุเท่าใดเขาฟันน่ะ
มัก ไออายุ สิบห้าสิบหกปีนี่ล่ะ
โอ้ยังน้อยๆ
เออ
<laughs> เป็นสาวส่ำน้อยจ้อย
เออ
แล้วก็
มันฟันคือบักพร้าวนี่แหละดังปักลงแม่
โอ้
อุ้ยเลือดไหลออกกันแต่ก่อนนี่ใส่ผ้าใส่โตน้ำผ้าขนหนูจับ
อ๋อ
ยัดจังสียังบ่ดูแม่เลือดไหลโจกโจกโจก
ดีแล้วใครอยู่กะโหลกบ่แตกเนาะ
เออกะโหลกแตก
บ่
แตกแต่ว่ามันมัน
อืม
บ่ลงเลย
สมองมันบ่ถือสมอง
อ๋อ
มันแตกด้วยนะมันเป็นผักอยู่เห็นบ่เนาะ
โอ้ปานนั้นฟันแรงเติบอยู่ซั่น
อย่า
โอ้ยฟันจนดังขึ้นบักพร้าวยังวะ
อืม
บักพี่แล้วค่าพี่แล้วเนาะ
เพิ่นมักสาวแล้วไปว่าเพิ่นมันเครียดบ่
อืม เออว่าเพิ่นเพิ่นเลยเครียดเพิ่นพาบักพร้าวอยู่เพิ่นก็ฟันปักเลยแล้ว
โอ้
พวกยางพวกแลนมาเบิ่งนั่นฟันอยู่หน้าเพิ่นเด้ พวกแลนมาเบิ่งเห็นเลือดล่มกุนกินกุน
<laughs> เจ้าของบ่เห็นว่าติ
บ่ว่าเป็นหยัง
เออ
เขาเห็นเลือดเขาล่มแหม่
เออเลือดไหล
อีกึ่งอีบอมันพากันล่มแหม่มันไปเห็นเลือดมันล่มเลยแหม่
เออ
เออ ยังบ่ แต่ก่อนนี่ใส่แต่แว่นตาแล้วใส่
เออ
อืม
แว่นตาบ่ได้บ่ได้ว่างจักเทื่อดอกออกแดดออกหยังสิก็ต้องใส่ มันนี้เขาสิเอาไปพาแล้วนี่
โอ้มันมันสะเทือนฮอดตา
อืม พอฟันปืบนี่ตาบอดเลย
โอ้ตาบอด
บอดข้างหนึ่งเลย
อย่า
ตา
โอ้
ตาปิดเลย พอเขาฟันปืบตามันสิปิดลงเองมันเลยเมื่อได้ข้างเดียว
อืมเส้นประสาทเสียเลย
อืม บัดนี้ก็ หมอเขา ไปหาหมอในสามที่ปีเนี่ยละ เขาว่าจะให้พา เขาเขียนใบส่งแล้ว
อืม
แต่บ่ได้พา
อืม
ขอยาเขามาหยอดมันก็เลยเศร้า <laughs>
บุญคนบุญหลายบ่เป็นหยังดอก
วันนี้หัวเขานี่ก็บ่โดนได้นี่วันที่เขาเขานัดไป
น่ะ
วันที่สิบสองวันหันน่ะผ่านมาวันหนึ่งหันน่ะ
อืม
โอ้ยมาหอนยันยังมาแรงก็ย่อมือสาธุเด้อบุญผู้ขาทำไปตั้งแต่น้อยจนเฒ่าปานนี้ ยายผู้ขาได้พาเด้อแต่จังไดก็ให้กิน
ว่าไปว่าติ
จะกินหน่อยๆก็ให้ถือข้าวยาดีว่าซั่น
เออ
โอ้ยเป็นจังบุญอีหลีแม่ ไปฮอดวันที่สิบสองโอ้ยเสียดายเนาะป้าพะเนาะ บ่ได้พามันโอ้ยบ่พาเดี๋ยวคุณหมอถือแล้วยาย <laughs>
ตา นี่หมายถึงตาเนาะ
เออ
โอ้
ตาก็บ่ได้ผ่า มาหยอดยามันก็เศร้าแหละ
ตา จักปีมาแล้วหยอดยาตาเศร้ามานี่
เออ สี่ห้าปีมาแล้ว
เออวันนี้หัวเข่า
เออ มือหัวเข่าขี่รถ <laughs> นี่แหละยันรถนี่แหละ
วันนี้หัวเข่านี่จักปีมานี่
หัวเข่ามันสามเดือนกว่า
องสามเดือนก่อนนี่ยกมือเอาคือกัน
เออ ยกมือเลยล่ะ
กินยาแนวใด
นี่ ใส่ละรวม
เดี๋ยวเดี๋ยวคือจัง คือจังเห็น สาวมันถืออยู่นี่ นั่นน่ะมันมี
นั่นนั่นอยู่ในกระเป๋าแดงๆนั่นล่ะนั่นจกลงไปบ่มีอีหยังดอก
บ่
เออ
เบิ่งมันเป็นยาแนวใด
เออเออ อันอันโอนตีนี่ก็ตั้งแต่มือไปอบรมพุ่นเด้อนะ
เนี่ย
ยาแก้ปวดผู้ยาอย่างนี้
จากว่ายังว่าดีอีหลียังว่าไปหาในร้านแต่มันบ่มีแหม
โอ้
ไปหาในร้านดี
ตัวใด
ยาอยู่โรงพยาบาล
อีโรงพยาบาลนี่ล่ะนี่
โอ้นั่นบ่
เออนี่ล่ะแต่มันบ่มีในร้านแหละนี่แหละ
นี่หมายถึงยาหัวเข่าว่าซั่นติ
เออ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
ในร้านบ่มีมีในโรงพยาบาล
อืม มีแต่โรงพยาบาลในร้านบ่มีแหละนี่แหละ นี่แหละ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 
อ๋อ ร่วมกันนี่
เออนั่นล่ะ
ร่วมกันนี่จักยาอิหยัง
จักยาอีหยังบ่นี่
ทราทราดอน
ไปหาแล้ว
โอ้ทราดอนเกสิกคือหยังนี่โอ้
ไปหาแล้วหาในให้หาที่บ่ ที่ซื้อมาที่ซื้อมาใส่นะเออ
นี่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 แบบหนึ่ง เออ อีกอีกต้นหนึ่งอีหยังนี่ อ่าแคมบิก เจ็ดจุดห้า ตัวยา เมโลซิแคม เจ็ดจุดห้า มิลลิกรัม ตัวนี้ก็แม่นคือกันบ่
แม่นอีหยังแม่นแม่นอีหยังมุ่นน่ะก็ได้
ตัวนี้ยาคลายกล้ามเนื้อ
เออตัวนี้มีแผงมันนี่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 
โอ้ตัวนี้ว่ะ
เออ
โอ้ตัวนี้ยาแก้ปวด อันนี้บ่แพงมัน
เออนั่นล่ะแผงมัน
ตัวนี้ยาแก้ปวด
เออ
แก้อาการปวดอย่างมากนี่
เออ
รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสองครั้งเช้าเย็นหลังอาหาร อ่าตัวนี้เช้าเย็นหลังอาหาร
เออเจ็บกินมือละเทื่อ
ตัวนี้ยาคลายกล้ามเนื้อ ธรรมดาดอกตัวนี้คลายกล้ามเนื้อเช้าเย็นหลังอาหาร อ่าครั้งละหนึ่งเม็ด
เออ
ตัวนี้ห่อใดบ่นี่ตัวนี้บ่มีห่อบ่ตัวนี้
เออนี่ล่ะอยู่น้ำนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะเอาออกจากนี่ตอนนั้นมัน
โอแก้ปวดนี่
เออ
บัดนี้ก็ตัวนี้บ่บัดนี้
เออ
โอ้ตัวนี้มันยาบำรุงมันสารอาหารเสริมเด้อนี่
จังว่ากินแล้วเช้าเนาะ เนี่ย เช้าอีหลี
บุญบุญ คอนอัพ คอนอัพ
ก็ไม่ได้กินสองเถื่อแต่กินเถื่อเดียวหนึ่งสอง ไม่ได้กินสองเถื่อ
ภาษาไทยบ่มีบ่ แคลเซียม คาร์บอเนต โอ้บำรุงกระดูก เป็นกระดูก
อืม อืม
ตัวนี้มันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต
จักอิหยังแล้วบ่ฮู้แล้ว
ตัวหนังสือมันน้อยเราก็อ่านไกลๆแล้วเว้ย
<laughs> อ่านไกลๆ
แคลเซียมคาร์บอเนต หกร้อยมิลลิกรัม โอ้ โอ้ วิตามินดี แล้วก็โพแทสเซียมบ่โพแทสอิหยังนะมันบ่
มีแต่ตัวภาษาอังกฤษบ่แม่นบ่
โอ้ภาษาไทยมีอยู่มันตัวน้อยยายผมต้องใส่แว่นอีกตัวหนึ่งจะสิอ่านออกตัวนี้มันแว่นมองธรรมดา
แม่นบ่ อืม เออ
คันเอาแว่นตัวอ่านหนังสือมาใส่มันก็ย่างบ่ได้อีโลงโค้งเคงไป
ก็นี่ล่ะ ก็ยังว่าเป็นจังบุญศีลกินทานอยู่ยังว่า
โอ
เอ้อวันที่สิบสองผ่านมามื้อนึงหั่นน่ะ
อืม
เขานัดน่ะ บ่ได้พาซ้ำ
ก็ยาธรรมดานี่ล่ะ
เออมันก็ถูกซั่น
เฮาก็ถูก
เอา
ถูกญ้อนยกมือบ่จัก
<laughs>
สาธุเด้อนี่
ก็สาธุเด้อแล้วยามมื้อแลง
บุญ เออ
มันว่าก็สาธุเด้อผู้ข้ากินยา ให้ผู้ข้าถูกเด้อยาหยังก็สร้างให้ผู้ข้ากินให้มันถูกซะ
อืม อืม
อย่าให้ผู้ข้าได้พาละย้าน ก็ว่าบ่ได้เสียเงิน
โอ้ แคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม แปดสิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ห้าสิบ มิลลิกรัม สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ วิตามินดี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด มิลลิกรัมอ๋อก็มีส่วนผสมก็ธรรมดาแต่มันอาจสิสกัดถูกพอดีล่ะคือ
<laughs> สกัดถูกพอดี
เออ สกัดมาถูกแล้วก็กินให้มันถูกพอดี
เออมันก็ถูกอีหลีตัวล่ะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้
เศร้าจ้อย
เออเศร้าจ่อยยังว่าอุ้ย เออ
ยอดบุญเนาะ
ยอดบุญ
แต่ว่าอย่าว่าบ่มีพระพินิหารมีอีหลีเด้
มีด้วย
มีอีหลี จนลูกว่าอุ้ยแม่ข่อยสิอมย่อเจ้าทนบ่แม่ อันคือยานี่ล่ะสิได้ไล่มันคือเศร้านี่ เนาะเงือดอยู่เด้ยังเงือดจนพ่อหัวแตกพอเด้เด้
เฮ้ย ก็ยาธรรมดาพอดี
มาถามพ่อใหญ่ไปเนาะพ่อใหญ่ข่อยไปวัดข่อย เหยียดขาข่อยงอเขามันจะจับขา
แม่น อ่า
จับขางอเขา
อืม
จับขาเหยียดออก
แล้วแต่ว่าเราบ่ได้นั่งคือพวกเราเด้
อืม
แล้วก็บอกว่าเราขาเรางอบ่ได้
ยางอบ่ได้
เออ เดี๋ยวนี้มันงอได้
นี่นอนกินยาตัวนี้มาดิ
เออ
อืม
ก็เลยบ่ได้ผ่า
อืม
หมอว่าต้องผ่าใส่เหล็ก ผ่าแล้วยี่สิบปีเพิ่นเด้อยู่ได้ฮอดอีกยี่สิบปีเพิ่นเด้อเพิ่นว่า
หมอว่า
เออโบ้ยคุณหมอเอ้ยอย่าให้ฉันผ่าเถอะฉันบ่มีเงิน
เออ
บ่ได้ไม่ไม่เสียตังค์ผ่าฟรีเพิ่นว่า
สามสิบบาทรักษาได้ทุกโรค
เออ ผ่าฟรีเพิ่นว่า ไว้ ก็มาบอกเด็กหน่อยเด็กหน่อยว่าแม่เอ้ยบ่ผ่าเด้อบ่ผ่าเด้อ อันบ่ผ่าดอกแม่ก็บ่ผ่าคือกันมาฮอดก็กราบยาล่ะเนาะ
ยายา
<laughs> กราบยาล่ะเนาะ <laughs> บุญผู้ขาเคยเฮ็ดเคยทำมาแต่น้อยจนเฒ่าปานนี้ก็ มันให้มันกินให้อันใดก็ให้ได้ถูกแล้วเด้อว่าซั่นเนาะ <laughs> เออ
ถูกบ่บัดนี้ติ
บ่เขาก็สิว่าเป็นบ้าคือกันเนาะกราบยาเนาะ
จั่งซั้นติ
กราบตัวผู้มีพระคุณเฮาเนาะก็กราบลงแล้วจะค่อยกินนะ
แม่นอยู่
ให้มันสวงให้มันเศร้า
ถูกซะอีหลีเนาะ
เออถือกิหลียังว่า
ก็บ่แม่นว่ามันสิถูกได้ง่ายๆเดะคันบ่เคย้
บ่แล วบ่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 ได้ง่ายๆเด้
คันบ่เคยเคยทำบุญสุนทานสร้างแปลงมานำมัน
โอ้เอ็กซเรย์จนเขาว่าให้ผ่าล่ะเนาะ
อืม
อืมบ่ผ่าบ่หายดอกว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่หายหมอว่า
เออ
มึงให้บ่หายมึงก็น่าว่ามาฮอดเรือนก็สินอนก็กราบเลยแหล้ว
อืม
ยาตั้งเทิงหัวบ่อนกราบมับๆเลยแล้ว
เออ
เออให้ผู้ขากินให้มันได้ถูกเด้อดีบ่ดีก็ให้มันถูกเด้อยานี่ว่านะเว้ยหมอนัดไปเศร้าแล้วล่ะคุณหมอเอ้ยบ่ได้ผ่าดอก <laughs> หมอก็ยังงืดคือกันว่า
บอกหมอแล้วบ่บ่ล่ะว่าเฮ็ดจั่งใด
บ่บ่บ่ได้บอก
บ่
บ่บอกบ่บอกว่า
เดี๋ยวหมอเขาสิว่าผีบ้าเนาะ
เออแล้วก็ว่าเป็นบ้าเศร้าแล้วล่ะคุณหมอเอ้ยบ่ได้ผ่าบ่ได้ผ่าซั่นดอก
เออ
<laughs> มันก็เศร้าอีหลีเนาะ
อืมอืม
ป้าป้าพี่ชายเฒ่าพ่อใหญ่อยู่เรือนนี่ล่ะ
อืม อืม
เลาเป็นบ้า
อืม
พาไปศรีมหาโพธิ์
อืม
โอ้ยจะมันได้ได้เบิ่งแต่เขาก็ยังว่า
อืม
อืมให้มึงได้เก่า
เออเบิ่งแต่เขาอันเอิ้นลูกว่าอีแม่บัดห่าเจ้าเป็นเขาสิมาเบิ่งเจ้าบ่โอ๊ยบ่มาเบิ่งก็ช่างแม่เฮ็ดเอาบุญ
เฮ็ดบุญว่าติ
เออผู้ใดบ่มาเบิ่งก็ช่างว่าซั่นดอกเฮ็ดเอาบุญเฮาเฮ็ดเอาบุญผู้ใดเบิ่งก็ช่างบ่เบิ่งก็ตามเฮ็ดเอาบุญไป
เฮ็ดแต่บุญไปแม่น
เออแม่นเด้พ่อใหญ่เอาบุญเด้เฮาเฮ็ดเอาบุญแม่นมันบ่มาหาก็ช่างลูกก็มีอยู่ดอกเบิ่งเอาว่าซั่นดอกบอกเขาสูก็เบิ่งเอาเฮ็ดให้เขาอ้อมบ้านอ้อมเมืองเขานะ
อืม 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 อืม
แต่ว่าถ้าคนตายบ่แม่นพี่แม่นน้อง
บุญไผบุญมันเนาะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเอ้าก็ได้บุญเนาะ
บ่แม่นพี่แม่น้องข้อยก็บางสกุลนำคือเก่า
ครับ
ทุกศพเลย
อืม
ทุกศพบ่เคยพลาดจักศพ
อืม
หือจะว่าทุกศพก็สิบาปอีกแล้วเนาะ
อืม
เคยทุกศพบ่ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ไปเฮ็ด
อืม
อันเฒ่าเลาะก็บ่ได้ไปเฮ็ด
เออมันก็บ่ได้ทุกศพเด้เนาะ
อืม
ผ่าท้องผ่าท้องใส่เลือนเออผ่ามื้อนั้นผู้ใหญ่ก็ตายมื้อนั้นก็เลยบ่ได้ไปเอาบุญนำเขาแหม
อืม
อีนั่นที่ไปให้นั่น
ก็ถือว่าผู้ใหญ่บ้านจานตายอะตอนนั้นน่ะ
เออเออตอนนั้นข้อยผ่าท้องอะผ่าใส่เลือนน่ะ